ผลงานการแสดงละครของหมู พิมพ์ผกา EP.1 พ.ศ. 2535 บ่วง รับบทบัวแปง เคหาสน์ดาว รับบทแสนเสน่ห์ พ.ศ. 2536 บัลลังก์เมฆ รับบทนิชา 35 อัพ ซิทคอม พ.ศ. 2537 สามหนุ่มหลายมุม รับบทลูกข่าง พลอยพราวแสง ขอให้รักเรานั้นนิรันดร สนทนาประสาจน รับบทน้อย พ.ศ. 2539 ฉก.เสือดำ รับบทอามี พ.ศ. 2540 บ่วงดวงใจ คู่แท้สองโลก รับบทมะลิ พ.ศ. 2541 ลูกสาวเจ้าพ่อ รับบทวจีมิหลา รับเชิญ ทรายย้อมสี รับบทเวนิก ดวงยี่หว่า รับเชิญ สุรพลคนจริง สมบัติเจริญ รับบทรัตนา ตามรักคืนใจ รับบทพวง กรงเกียรติยศ รับบท สไลโสภิน ความทรงจำใหม่หัวใจเดิม รับบทวิ พ.ศ. 2542 บาปรัก รับบทสุนัยนา เพื่อนร้างบนทางรัก ดั่งไฟใต้น้ำ รับบทเจือจันทร์ พ.ศ. 2543 ยอดชีวัน ประกาศิตเงินตรา รับเชิญ นางสาวโพระดก รับบทกฤษณา พ.ศ. 2544 สุดดวงใจ รับบทแสงเดือน ฉันไม่รอวันนั้น รับบทวิ น้ำซ้อทราย รับบทสมัยสวาท พี่เลี้ยงกึ่งสำเร็จรูป อเมซซิ่ง โคกเจริญ รับบทคำหมาน แม้เลือกเกิดได้ รับบทพริ้ง เทวดาเดินดิน รับบทแนนนี่ พ.ศ. 2546 กามเทพตัวน้อย รับบทธีรนันท์ กษัตริยา รับบทเจ้านางอุ่นคำ หน้าต่างสีชมพูประตูสีฟ้า รับบทแพรว สัญญาเมื่อสายัณห์ รับบทอาจารย์มณียา พ.ศ. 2547 เจ้าสาวกลัวฝน รับบทปภาวรินทร์ ก็ว่าจะไม่รัก รับบทเขียว หน้ากากขนนก รับบทกัลยาณี พรายปรารถนา รับบทอตินุช รักวันละนิด บางรักซอยเก้าตอนอยากบอกเธอรักครั้งแรก รับเชิญ พ.ศ. 2548 เลดี้เยาวราช รับบทอาทิตยา พ.ศ. 2549 จันเอ๋ยจันเจ้า รับบทครูรมณี ฟ้าสวยเลนใส รับบทภาดา พ่อครัวหัวป่า รับบทน้าเล็ก พ.ศ. 2550 สะใภ้สุดขั้วแม่ผัวสุดซ่า รับบทดาเรศ ฟ้ากับตะวัน รับบทลลนา รักต้องซ่อม รับบทเข็มทอง